ตัดปัดชำเรียบร้อยแล้วนะ บีโกเนียลายจุดค่ะ สวยนะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปที่เราปักชำได้เลยค่ะ ตามมานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำการตัดแล้วก็ปักชำต้นบีโกเนียลายจุดตัวนี้ของเรากันค่ะ พอดีอุ๋มปักเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลืมคิดขึ้นได้ เฮ้ย ทำคลิปก่อนดีกว่า ก็เลยอ่ะยังทันอยู่ค่ะ ก็เลยมาดู อันนี้คือตัดแล้วนะคะ อันนี้คือตัดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกิ่งที่อุ๋มจะตัดให้ดูใหม่ว่าอุ๋มจะตัดประมาณไหนก่อนเนาะ อันนี้คือต้นที่โดนตัดไปแล้ว ตอนแรกปกติจะแบบสูงมากค่ะ แต่เราต้องขยายพันธุ์ เดี๋ยวเขาก็แตกค่ะ เนี่ยคือการตัดของอุ๋มไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอุ๋มจะมาสอนวิธีตัดให้อีกทีหนึ่งว่าข้อไหนควรตรงไหนตัดได้มาดูกันค่ะ ขอตอนนี้เหลืออยู่2กิ่งนี้ แต่ว่าจะขอตัดแค่กิ่งเดียวเนาะ นี่อย่างที่เห็น อันนี้จะเป็นยอดเขา บีโกเนียตัวนี้ค่ะ ชำใบก็ได้ ชำก้านก็ได้ แต่ลักษณะของตัวลายจุดเนี่ย ชำก้านจะดีกว่า จะติดไวกว่า ดูที่ข้อค่ะ อันนี้ยอดใช่ไหม ยอดเนี่ยผมก็จะเว้นไว้ ยังไม่ตัดค่ะ เดี๋ยวจะลงมาอีก อันนี้คือเนี่ยผมจะตัดใต้นี้ เพื่อผมจะปักตรงนี้ให้มันมีรากออกมา ก็ตัดลงมานิดนึง จากนั้นทาปูนแดงค่ะ ปูนกินหมากเราเนี่ยแหละ ทาเนาะ ทาเข้าไป ป้องกันทำให้แผลแห้งสนิทค่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็ทาที่ตัวที่เราตัดด้วย เมื่อเช้าตัดไปเยอะเลย ยังไม่ได้ทาด้วยเหมือนกันค่ะ ตัดไปหลายกิ่งเลยค่ะ ที่อุ๋มตัดเนาะ ก็จะทาแผลอย่างนี้ เพื่อเวลารดน้ำแล้วพอแผลแห้งนะ ให้แผลปากแผลเขาปิดไว เวลารดน้ำจะได้ไม่เน่า ทาเยอะๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่เป็นอันตราย เพราะปูนแดงเนี่ยเขามีความเป็นด่าง ไม่ใช่เป็นความเป็นกรด ก็เลยไม่เป็นอันตรายกับต้นไม้ค่ะ พยายามตรงไหนมีแผลเขาก็ทาให้หมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การปักชำกันค่ะ จากที่อุ๋มตัดแล้วเนาะ ตัดปักชำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการชำต่อไปเนาะ ก็จะเห็นว่าน้องมีตัวนี้อุ๋มเป็นชำยอดเนาะ จะตัดชำยอดให้ดู อันนี้ก็ทาปูนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อุ๋มจะเอาใบเขาออกอีกสักใบหนึ่งค่ะ คือใบนี้ นี่นะ อุ๋มก็จะเอาน้องออกไปเลย ถามว่าใบเนี่ย อุ๋มทิ้งไหม อุ๋มไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวอุ๋มเอาไปชำอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะให้รากเขาออก รากเขาจะแทงออก เดี๋ยวอุ๋มเวลาอุ๋มปักเนี่ย อุ๋มน่าจะปักลงไปเยอะหน่อยค่ะ อาจจะปักถึงขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ ตัวนี้เดี๋ยวเราอุ๋มมาชำวิธีการปักให้ดูก่อน เดี๋ยวตัวตัดอีกค่อยอีกคลิปหนึ่งละกันในการตัดเนาะ คราวนี้มาชำก่อน แล้วอุ๋มชำในไหน พอดีมันมีกระถางของตัวปีกนกด่างเหลืองค่ะ ที่ต้นเขาโทรมไป แล้ววัสดุปลูกเนี่ย อุ๋มใช้ เขาเรียกอะไร ดินปลูกของไม้อบน้ำมากกว่า จะเยอะกว่า อุ๋มก็เลยเอาตัวกระถางนี้แหละค่ะ มาใช้ในการล่อรากเขาดีกว่า ก็จะเห็นว่าในเนี้ยจะมีหินภูเขาไฟข้างหน้าเนี่ย หินภูเขาไฟเต็มเลย เวลาชำก็จะชำลงไป สมมติว่าอุ๋มจะชำตรงนี้เนาะ ก็ทำรูหน่อย ดันเข้าไป ลงไปหน่อยค่ะ อุ๋มจะดันลงไปลึกหน่อยนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ข้อแรกกับข้อที่สองจะอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวอุ๋มจะเอาหินตัวนี้กลบอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ จริงๆจะเอา อันนี้เป็นหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ค่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตามที่เรามีสะดวกเลย คือพยายามจะให้หน้าดินเนี่ยไม่แฉะเกินไป แต่ข้างล่างมันมีความชื้นอยู่ มีความชื้นให้กับต้นไม้อยู่ บีโกเนียเขาไม่ได้ชอบแบบแฉะนะคะ แต่เขาชอบชื้นๆ ชื้นแต่ไม่แฉะให้เขา แล้วก็พยายามช่วงแรกๆระวังเรื่องใบนิดนึง ก็น้ำไม่ต้องโดนใบเยอะค่ะ รากยังไม่มา ก็ประมาณนี้ เขาชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะ จำไว้ค่ะ ก็ประมาณนี้ นี่คือวิธีการชำ และส่วนถ้าอันนี้คือชำก้านเนาะ เรามาดูเรื่องการชำก้านก่อน เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการที่อุ๋มจะทอนยอดนี้ค่ะ อุ๋มตัดมาเนี่ย ทั้งยอดเนี่ย อุ๋มจะชำแต่ละก้านด้วยให้ได้ปริมาณเยอะขึ้น อุ๋มจะไม่ชำหมด อุ๋มก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือ อันนี้หนึ่งข้อใช่ไหมคะ อุ๋มจะชำเนาะ แล้วเสร็จแล้วอุ๋มจะชำข้อนี้ คือตัดให้ได้หนึ่งข้อ หนึ่ง สอง เพื่อให้มีข้อนี้ค่ะ ข้อนี้ของเขาไว้ในการลงดิน อย่างนี้คือชำข้อของเขา แล้วข้อเนี้ยไว้ให้ยอดใหม่เขาเกิด แล้วก็จะมีให้มีการคายน้ำไว้หนึ่งใบ ประมาณนี้ค่ะ ก็ทา อย่าลืมทาปูนแดงอีกเหมือนกัน ทำแบบนี้อีกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ส่วนอันเนี้ยอุ๋มก็จะตัดถึงข้อนี้ค่ะ สูงมัน แล้วอันเนี้ยใบอันเนี้ยยังใช้ได้อยู่ ผมก็จะเอาใบอันเนี้ยนะคะ เอาไปวางใบต่อ ตัวนี้นะคะ อุ้มแนะนำว่าวางใบอ่ะมันจะช้ากว่าตัวตัดใช้กิ่งชำอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราเสียดายใบเรา เราก็เก็บใบไว้หน่อย เพื่อโอกาสที่เขาจะงอกมาอีกมีโอกาสอีก แล้วพอมาดูยอดตรงนี้ อุ้มมีความรู้สึกว่า พอแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก้านตรงนี้ค่ะ ความแข็งของเขายังอยู่ แต่ตรงนี้เริ่มอ่อนแล้ว พอเริ่มอ่อนมันก็ไม่ดีกับเขา แล้วเราจะทอนยังไง เราตัดใบนี้ทิ้งค่ะ ตัดใบนี้ทิ้งนะคะ อย่างนี้ทิ้งไป อุ้มจะฝังให้ถึงตัวนี้กับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เก็บไว้ไหม ไม่เก็บค่ะ อุ้มก็ตัดทิ้งอีกเหมือนกัน ถ้าไม่ตัดเราเด็ดก็ได้ค่ะ เด็ดมันก็จะออกมาแล้ว ตัวนี้ใบก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะเก็บไว้ชำอีกเหมือนเดิมเนาะ ก็นี่จะยอดประมาณเนี่ย 1 2 3 4 5 ประมาณนี้กะดูให้เรากะดูที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีความที่แบบว่าแข็งแรงขึ้นเนี่ยประมาณนี้ ผมจะใช้วิธีอย่างนี้ ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ รากก็มาแล้วค่ะ อย่างนี้ เสร็จแล้วพอจากนั้นเราทำยังไงต่อก็ไปชำเหมือนกันค่ะ กลับมาตรงกระถางเดิมค่ะ ผมยังคงชำรวมอยู่ในกระถางเดิมอยู่ ยังไม่หนีหายไปไหน ก็พยายามชำอยู่ให้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ช่วยกันแย่งอาหารไปหน่อย ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาฝังลงไป อันนี้ได้แค่ข้อเดียว แล้วก็ฝังแค่ข้อเดียวเฉียงๆหน่อยก็ได้ค่ะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ ฝังให้ตัวข้อตัวนี้มิดไปหน่อยค่ะ เพื่อรากจะได้มีความชื้นหน่อย ก็จะปักรวมๆกันไปอยู่ในนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้มาฝั่งนี้ก็ได้ เวลาถอนจะได้ถอนง่ายๆหน่อย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ อันนี้จะฝังลงไป2ข้อค่ะ จริงๆรอให้ปูนแห้งก่อนก็ได้ค่ะ แต่พอดีทำคลิปให้ ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ เขาแข็งแรงอยู่ อันนี้ฝังลงไปเยอะๆหน่อย หินไม่พอก็โรยค่ะ โรยให้มันสูงขึ้นมาหน่อย รวมๆกันอยู่ จะประมาณนี้ค่ะ วิธีการที่อุ๋มปักชำบีโกเนีย แล้วอุ๋มก็จะวางไว้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อยู่ใต้แบบโรงเรือนค่ะ ไม่ร้อนค่ะ ตรงนี้เนาะก็จะอยู่อย่างนี้ พยายามดูความชื้นทุกเช้าค่ะ ทุกเช้าถ้าดินยังคงมีความชื้นก็ไม่ต้องฉีดไม่ต้องรดค่ะ แต่ถ้าดินยังไม่มีความชื้นเราก็มาเพิ่มความชื้นให้กับดินหน่อยโดยการที่แบบฉีดสเปรย์น้ำตรงนี้หน่อย หรือว่าเราจะแบบใช้รดให้ชุ่มเลยก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แค่อย่าเอาไปอยู่ในที่อบร้อน ประมาณนี้ประมาณนี้ แสงก็จะได้แบบแสงยามเช้านิดๆหน่อยๆได้แสงสว่างเอาค่ะ โอเคค่ะ วันนี้หมดไปกับคลิปนี้ก็คือเป็นการปักชำแล้วก็ปักชำเจ้าต้นบีโกเนียลายจุดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มหน่อยนะคะ ใน YouTube ช่อง Aum Haworthia Garden ค่ะ ทุกอย่างเป็นชื่อ Aum Haworthia Garden หมดตั้งแต่เพจ IG นะคะ ยังไงก็มีปัญหาอะไรก็ทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวอุ๋มกลับไปตอบข้อความให้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ